ครับ EP สามันที่21ครับข้างหงสหัสสะมะตินิมิตะสาวุธันตังคีคเมคธตังอิทุตังเสถิมนังธานาทิธรรมะวิทินาชิตวาลมุนิโททจันเตนจะสาวาวันตวเตเตชัมังคดานิมาลาติเลกะมะพิยุชันติสภะลัตติ โคลัมปนาวะมะกะมะกาลังขดังกะยังขันตีสุนันตะวิธินาชิตวามุนินโทจันเตยศาพาวันตุเมีชะยะมังพรานินาคาขีดิงคชาวาลังอิติมัตตะภูดังทาวะคจิตดัสมณีสุทารันตังเมตวันเชติตวาชิตวามุนินโท ชันเตจัสสาพวันตุเตชยมังคลานิปุขีตคามาคราติหัตถสุทารุตนตังทาวันติโยชนะปะธถังคุริมาวันตังอิทีพิสังขตนโนชิตวามุนินโทชันเตจัสสาพวันตุเตชะยะมังคลานิกัตวกตวากัตตะทมุทะลังอิวะ คาพีคาพีนินยาจินยาทะทุตทะวัจังชะนาเกมัชเชสัมตานีโสมาอิทินาชุดเตวามุนินโทจันเตยสาพวันตุเตชะมังคลานิสัจจะวิหายะมัจัตสัตาวาทันเกิงตุวาทาพิโตโรวิตนงังอินทะมันตุคตังปัญญาปฏิช ปัชิโรชิตวามุนินโทจันเทจะสาพรวันตุเตใช้ยมังคะลานินันโทปัทนังพิภูชังวิภูธังมะหิติงปุเตนะเถระนุเชเคนะปัตมาปยันโตอิทูเวสะเทวะชาชิตวามุนินโทจันเทจะสาพรวันตุเตใช้ยมังคะลานิทุกขาหะทุกขาหะที่ ทิฏฐิภูเทเคเะสูตรทางทหังพรหม,มวิชิตติอมิทิฏากาที่นางยาคาเทเคนะวิทานาชิตวามุนินโทจันเตจสาะพระวันตุเตชัยมังคลานิเอตาปิพุทธชัยมังคลังณะอัฏฐคาโยวาจโนที่หิเตสะเตมันเตทีหิตวานิขุรติ จุปัตถวาเมือโมขังสุขังอทิขฆเมยะนาโนสัมปโนมหาการุนิโกโนาถูิตาย,ยะสัพพานิตังปุเรตวาปาระมีสัมภาสปะโตสัมพุทธมุตตะมังเอเตนะสัจวะ,วะเจนะโหตุเตชะมังขังชะยันโตโหทิยามูเดสกยานัง นันทิวันทตโตเอวังตเอตวังวิชโยโหติสพัพพสุยสุชยมังคาเลอะปาราชิตะปันลังเกสีเสปวันวิขุคาเลอวิเสเคสพัพสัพพุทธานังอภคะรโตปธรโมติปัตโมทติสุนักขตังสุมังคลังสุปะตังสุ หุงจิตตังสุขานุสุมุหโตจัสุตรังพหมจาริสุปักทักขินังกายะกรรมังวาจากรรมังปักทักขินังปักทักขินังนาโมกรรมังปานิีเตปักทักขินาปักทักขินากัตวานะนภันเตปักทังขีเคภวันตุ พระวตุสัพพะมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตีพระว <mel> <ura> ันตุเตพระวันตุสัพพะมังคลังละขันตุสุสัพพะเทวตาสัพพะนุธัมมานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพพะมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังขานุทาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหาระสาสินีภูเปคาเลโปทิเตะหิงตตหิงตาธรรมธาเนนะพระวันตุเตปูชิตาสสติตังกะโรเตท,ทะวิหาระมันระเตเถรามัจฉาชานะวากาจะพิโคสาลามิกาทานาติวเตภสษาขามาจะาเสศนิขจะอิสาระ สัพทานนุสุขิตาพภวันตุเตชะลาภุเยปิจะอันทับสภวะสังคติอัทวงกปฏิกะในนิยาังธรรมะวังปจ,จิตเตเดสพเภทุกขสุขโกนตุสักหางทาจิตตรังสตัมมงธรรมง ธรรมะเทวลาจัปปุคลาสังฆะโลหตุสัพพะกบุอัฏฐเนจติตายะจักอัมเหและขันตุสัมพันโนสัเพธรรมะจีลาโนุวุฒังสัมปานุเนยามะธรรมเมาริปริเวเตสัพหานุโหตุสัเพติปาณิโนพุทธศาสนีสัมมาทานังปจเวชนโตกาเวเทโวปวัชตุวุธิภาณะสตานัง สมธทันิตุทังมาตาปิตาอัตเรีังนิจังรักขังปุตตังเอวังธรรมะธรรมเมนะราชาโนประชังรักขังตุสัพัทาทุกขปตาจะนินนิพทุกขาภพยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาหมตุสัเพ,พปิปานีเอวาเอตาวา จะอเหญิสัมพันธังพุธยะสัมปันทังสัพเพเทวานุสันตุสัพสัพติยาทานังทะทันตุสัททายะสีรังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิละตาฮวนตุขัดจันตุเทวตาขตาสัพเพพุทธาภารปตาปัจเจกายันจะยะพลังอรหังตานันจะ ตีชะเช,ะชะนะลักขันพันธามิสัพพโสโ,โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพา,านุภาณุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตะหลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพเพวตาสัมพะธรรมานุภาเวนะโสทีโหตุ นิรันตรงโหงตูสัพพะสุมังคลังละขันตุสัเพเทวตาสัพสังขานุภาเวนะโสถีนิรันตรงด้วยอำนาจแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรในอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรด้วยการสาธยายบทสวดมนพระสูตรพระปรลิษตในพระคาถาเหล่านี้ขอความสุข สวัสดีจงมีแก่รพระเจ้าให้พ้นจากภัยทั้งปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายจงโปรดอนุโมทมนาในการสวดสายายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทมนาแล้วขอโปรดอนวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิดตายยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีไม้คู่หกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สร้างสิ่งได้ซึ่งสร้างขึ้นมาให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จ langsit itu pekantor satup